สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะคะ วันนี้เรามาทำแอนิเมชันตามคำขอของคุณยูเคนวิจิอักก่อนอื่นเลย ถามว่าทำไมเราไม่ลงคลิปวาดรูปหรือสอนวาดรูป ใช่ค่ะ ขาตั้งกล้องของเราหาย <laughs> คือมันอยู่ในบ้านนี่แหละ แต่เราหาไม่เจอ เพราะงั้นในคลิปนี้จึงเป็นแค่คลิปคั่นเวลา ก็กลัวทุกคนลืมวันนี้ก็เลยมาแนะนำอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการวาดรูปกันค่ะ โอเค ไม่ช้าไม่นานเรามาเริ่มจากสิ่งหลักๆกันเลยนะคะ กระดาษ กระดาษวาดรูปที่ดีนะคะ จะต้องเรียบเพื่อให้การวาดรูปของเรามันไหลลื่น แต่ถ้าเพื่อนๆใช้สีเมจิกหรือสีน้ำก็แนะนำให้ทั้งเรียบแล้วก็หนานะคะ จะสีจะได้ไม่ทะลุเนาะ มีขายตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะคะ ดินสอ ส่วนมากถ้าจะให้ดีนะคะ จะใช้ดินสอกดเพื่อให้เส้นมันคงที่ มีขายตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปอีกแล้ว ปากกาตัดเส้น ให้เลือกเส้นคมและเล็กนะคะ จะได้ตัดได้ทั่วถึง แล้วก็ถ้าจะให้แนะนำนะคะ คงเป็นหัว ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม และให้เส้นมันหนาบางเท่ากันนะคะ แต่ถ้าทุกคนต้องการเส้นหนานะคะ ให้แนะนำ ศูนย์จุดห้า แต่มันก็หนาอยู่นะ ขายตามร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปนะคะ สี สีมันแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่นะคะ ก็คือสีไม้ สีน้ำ และสีเมจิก สีไม้มีหลากหลายยี่ห้อ แล้วแต่เพื่อนๆที่ถนัดใช้ยี่ห้อต่างๆนะคะ สีน้ำแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือประเภทก้อนและแบบน้ำ เราชอบใช้แบบก้อน สีเมจิกมีหลากหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ แบบเยอะจริงๆ ดีที่สุดแล้วก็แพงที่สุดคือโคปิกนะคะ รองลงมาคือยี่ห้อทัช ถ้าจำไม่ผิดก็ตกประมาณ แท่งละ หนึ่งร้อยสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ แนะนำให้สั่งทางอินเทอร์เน็ตหรือซื้อที่ร้าน บี ทู เอส นะคะ ใช้ได้เหมือนสีโคปิกแต่ถูกกว่า กระดาษต้องหนานะ ไม่เดี๋ยววาดไม่ได้ จบแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะวาดรูปแต่ไม่รู้ว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรคะ สุดท้ายนี้รักคนซับเชิดชูคนไลค์คารวะคนแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย